โอ้ย หัวจอกหัวแจกกินอ่างน้องเด้อเด้อ
สะดุ้งเนี่ยมึงดูปลากูนี่
อืม
ฮะกับ
แล้วกูเห็นในคลิปเขาน่ะ กูเลยอยากอันทอด ทอด ทอดปลาเค็งใส่กินกับตำบักหุ่ง
มีปลาเค็งปลาเค็งอีกดำเลยปลาเค็งตัวนึง
สบายดีท่านผู้ชม โอ้ย นอนกินนั่งกินอยู่นี่บ่ได้มักได้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อือ
ไปแล้วบ่
อยากไปแล้วนะ ให้นอนกินนั่งกินอยู่นี่ อะลูกอะ เขียวสบายดีป่ะลุงน่ะเขียว
ย่าก่อน
ถูหญ้าลูก
ตัวย่า
โอ้ยแมงมาลี
ไม่ใช่แมงมารี
<laughs>
นี่ ผมมันนี่
เนาะ
เอามาเบิ่งแม่พี่ลูกเอามาเบิ่งแม่นำคือป้าลุงเบื่อแล้วบ่ บ่เบื่อแล้วพี่น้องเอ้ย อดเอาซะก่อน เดี๋ยวก็ได้ไปเลาะแหละจักสิไปเลาะทางใด สบายดีเด้อพี่น้อง เบิ่งลูกก่อน นั่งหลายเทื่อแล้วแหละ นั่งแล้วก็นอน นั่งแล้วก็นอน
มึงกินข้าวยัง
ลูกนั่งแล้วมันเดียดๆดาดๆมันจุบๆจิบๆแล้วก็นอนลง
กินข้าวกับ พ่อข้าวผัดหั้นแหม
เออสิเฮ็ดบ่คือบ่เฮ็ด
เตยเฉยเอาใส่
จึ๊
โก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 
จึ๊จึงจึ๊จึงจึ๊จึงจึ๊
จะไปเอาไม้บ่หักยาเนี่ย
อ้าย ฮะ
ยังผสมน้ำมันละลาย
นั่นแหละมันจังบ่อยากเฮ็ดบ่ผสมนะ
ไม่ใช่
อืมห้องแม่ตาเนี่ยเราผสมน้ำห้องนี้เอื้อยบอกบ่ถืออีกมาแล้วก็ผสมน้ำเอาแต่มันสิทานจักมื้อ
สวัสดีป่าลุง
อืมอีน่าใหญ่ปอนจำดีลงเลยบ่
มันมันหลุดลงมา
พระอัดนะคะ โอ้ย
เอาฟองลงไป
ชูกินข้าวแล้ว
อืมเห็นปะ
ชูมามื้อชูมานะฮะ
มาตึกสะดุ้งเลย
ได้บ่เลย
นั่นแหละในกำหนึ่งในทงยากับอีดำ
ไปแม่ไปตึก
ปลาหยัง
ปลาซิว
สะดุ้ง
โอ้
ปลาเก่งตัวหนึ่ง
มันบ่มีบ่
มีปูมีปลาอะไรเนี่ย
อืม
มาย้อยไว้
อืมเป็นแม่นอีเขียว เขียวได้เขียวดี
เป็นเมียวเมียวเมียวนะ
เจตวนไปตึกสะดุ้งกับเจดาวให้น้ำเพียงได้เฮ้ย
โอ้ยจะจะครึ่งผังมาบ่มีปลา
ปลาอยู่คนพายบ่ ปลา
พายได้พายนี่
ปลาข้ามมันนี้
ได้ได้หมดเลย ได้ ถ่ายตามมัน เอ้ยสิสิ สิ อุ้มเอาลูกอุ้มเอา อุ้มเอา อุ้มอุ้ม อุ้มเอาแมวนะ อุ้มเอาละแม่
อืม
จะคือแมงมารีเนาะไอ้เทร้อยมึง
บ่
ได้ยินแต่เจ๊ซ้ายแมงมารีก็บ่ได้แนมเบิ่ง
เห็นอะไรเนี่ย เอามาใกล้ๆนะอะไร
อืม
เออเที่ยว
ยิ้มเว้ยยิ้มใส่ลอยลอย
อันยิ้มหวานกัน
จอง
คือ
ยิ้มหวาน
มันก็
ซอง ซองมึงเอื่อย
อือมา
โอ้ย
กินอ่ะ
สาดลูกหลอนลูกลงนะซู กลัวมันแตกกันหน่อยยังบ่ทนเลยนะ
อื ม บุกินนมเสริมก็ยังแหละ
ลูกลงลูกเลงจักดูหยังเบิ่ง
ร้านไม่ใหญ่ นมยังบ่เคยเอาเข้าปาก อืมตัดมา
ซอง ซอง
อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานให้กินยิ้มหวานให้เอ้ยทินเบิ่งดูยิ้มหวาน ยิ้มหวานได้
ยิ้มหวานก่อน
จะมาประทานหัน เอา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 
โอ้ <laughs> ลงถัง
บ่ต้องใหญ่ดอกใหญ่ยังได้อุ้มเนี่ย
อันป้ากับบริลงนี่มันบ่เฮ้ย
สำนี่แหล้วพอดี
เอาบ่บ่ไปรถตัวเดียว
อุ้มวิววิวไปโหลด
เอามาหากูพี่นี่ นี่นี่เอามาหากูพี่
ไปใช้กระอุ้มไงยึดแก๊บแอลไปโหลดอร่อย ยึดแก๊บสะโดดเนาะ
เออ
ผมเผินนะโอ้ยแม่กันเนาะมัดขึ้นให้
เบิ้งค่ะโตยังอ่ะนะเบิ้งเถาบายบ่รู้เอาครบเลยครบเลย
สั่งอีอันนี้นะ
ครบเลยเอาเอาเอา สิโป๊บสู อีตัวน่ะยายะแหละ
ใคร
ยัง
นี่
แน่
บ่ซูนขี่รถมันยังบ่ซูน
<laughs> บ่บ่หายแล้วหั่นฉันบ่เอานำ
อืมก็ได้มาเกิดเป็นตัวมาหาตาเป็นปี แม่นบ่
ไอ้เถาบายหน่อยกว่า
แม่น
ไอ้เถาบายหน่อยกว่า
แม่นแม่พ่อ บ่แม่นแม่
อุ้ยมึงหายังได้เกิดมาประทานกับพัดไปหอประจำว่า นี่เนาะ
จริงจ้าจริงจริง
เขาเผาให้อยู่บ่เนาะ
จริงจริงจ้าจริงจริง
เผาอีหยัง เผาหยัง อันจอดรถไว้
มาถามหอมแก้มนะ
อ๋อ
โอ้
อืม
โอ้โห
มาไก่มันเห็นหยานกูเด้
ง่ายค่ะ
มาถามหอมแก้มนะ ตัวปัดออกไวๆ
จับมันใหม่ดูหะ
เมื่อคืนก็ได้นอนอยู่เมื่อคืนนี่ ได้นอนประมาณครึ่งคืนนี่แหละ
สิไปเอาอันปลาซิวในไข่
ได้ร้ายบ่
ไข่มันว่าปลาซิวมันลงมาไปมุกเด้อไปตัว
ดำมกมาให้กินก็แซ่บอยู่ค่ะแต่ชมมันบ่ใส่สมใส่หยังเลยเนาะ กินหากะยานไผนั่น ไผเออแม่นาย มึงสิมานอนจะคืนนี่ ฮะ
คืนเดียวนะ
ไผสิมาส่งบัดมึงนอนสิลงมาเอา
เออพร้อมกันพร้อมลงมาเอา
อืม ได้แต่คืนเดียวค่ะ บอกโอ้เป็นซาก
บ่มีไผลงมาเอาเลยบาดนี้พอสิไปนอนทำงาน
พอมันสิไปนอนเฮ็ดงานเด้บัดนี้
อยู่ไสบัดนี้
เมืองภูมิ
บ่อยู่อัน
สาผู้
อิหยังวะท่าโพเมืองสะพุทอง
อ๋อ อันหยอบ่ได้เออสิไปจะคืนอ่ะนะ
น้อยขึ้นเติบอีกแล้ว
อ๋อ ปล่อยมันลงนี่
มันสิไปลงขี้ตมเลยเอ้าแล่ลงอยากแล่ลงหวยนี่นะ
โอ้เอามันขึ้นเทียงโอ้
อยากแล่ลงหวยนี่
แล้วตีเขาอย่างเห็นแข พอดีละงาบ โหหัว
ไปหาน้องวะ
วันนี้ได้แข็งอ่ะ
ฮะน่ะน่ะน่ะอย่าไปเห็ดแต่น้องนะ
สิ้นนี่ร้อยต้องคนสักเอาสักเมื่อสักนะใส่พอดีเอ็ด
ปากไก่เศร้าขี่และ
สองเทือมือนี่มากับสองเทือ
ยังไง
แหม ไข่ไข่ห้าง
อันนี้หวาน
โอ้ว้าวว้าว
ยิ้มหวานให้ไปลง บัง
ต้มแล้วต้องใส่จะหั่ง
มาละมาแม่ถือกล้องนะ
ไม่ฮะ
ไม่ยาวๆเมื่อไรจะร้อย
เห็นอยู่บ่อืมกล้อง
เห็น
ใส่เลยจะไปจอย
ก็แบบบ่อยากชัดปานใดมัน
ไม่ต่อยเมื่อวาน
มันใช้งานแบบอันแบบอันหยังเอ่ย
เขาสุด
หนักว่ะ
มันใช้งานหนักอันนี้
มีเกี่ยวด้วย
นี่สำคัญกองติง
เออ ใช้งานหนักเกิน
ไป แม่
อืม ไปร้อยใส่แล้วร้อนก็ไปใส่
สบายดีเด้อพี่น้อง
คันนั่งแล้วก็นั่งก็เจ็บทางในพู้นเรานั่งหลายนะ
กูเป็นบ้าไปตึกสะดุ้งจะเช้าค่ำ
นั่งได้ละหน่อยแล้วก็นอนนอนคันได้เราพลิกข้างนั้นข้างนี้
อืม
ผู้พ่อก็ตายกูจูดแล้วบ่
เสียชีวิตหรือเปล่า
พ่อมึงตาย พ่อมึงตายชีวิตเสียชีวิตนะ เขาว่าละแขนก็จนหลีบพี่น้องเอ้ยหักเลือแต่นั้น
ก็
ถ้าอยากให้อันนี้ลงมันบ่ลงข้าวบ่กินก็บ่ลงพี่น้องเอ้ย
ไขมันกิโล
บ่เจ้าต้องไปอันนั้น
อืม
มันจั่งสิลงไขมันเจ้านะ
ไปเลย ข้าวบ่กินก็บ่ยอมลงโพดโพพี่น้องเอ้ยถ้าแม่นบ่
ออกกำลังกาย
แต่มันหายเนาะมันก็หายไปได้
ออกกำลังใจจักสิแม่นจักเดือนจักสิลง สิไปไสน่ะ
ดู
ซื้อขนมบ่
คอยบ่ให้แม่จับอย่างเองก็คือ
อ้ายผู้ผู้ย่างแกงแขนแหวดๆลอยเบิ่ง
โอ้
หุ่นหินเด็กน้อยห้องใส่เขาหุ่น
ผู้ผู้ผู้ห้องกี่ๆไป
อืม
น่ะห้องใส่เขา
โอ้
อืม
โอ้ย
ฉันมีเด็กน้อยนะห้องใส่เลย
อืม
เออ
อ่าไปแม่ไปแม่เข้าห้องล่ะ
ช่างแม่มันบูดโลด
เตะผ้าทิ้งอยู่ ถ่ายแล้วก็เตะผ้าทิ้งดิ้นอยู่บ่ได้เลย
อืม
เนาะ
นาน
เออ
เออเขามือห้องเขาสิด่าแล้วบาด
แม่นแม่กูได้เหยียดขัดใจเอาไปส่งไหน
เขาด่าเทื่อหนึ่งอะนะบ่ลงมาค่าอีกิยากอีกิหลายสิกินสิแตกก็ยากเขาว่า ยากได้เอาลูกเอาเต้าอึกกระทึก
ลูกก็คือบ้านเขาอยู่บ่
โอ้ย คันเอามาก็จนบ่ได้กินหยังนำหมู่จนบ่ได้เฮ็ดหยังนำหมู่มันแล่น
จักสิว่าคือหยังเอาโลด เฮ้ยๆมึงลองผูกมันไว้เฮ้ย
ผูกบ่ได้เฮ้ยมันหายกั้น
เอ
เอ็งแฮ่งเฮ็ดแล้ว
โอ้ยมันหายกัดแบบอี
อเฮ็ดแหละ
โอ้ยแพตะโลเราผูกแส่นะ
เอิญน่ะ
เออตั้งว่าคนพะยศซั้นน่ะ
ไว้มันหายจนมันสิตาย อืม
มันหายแบบอีเอิญเลยมัน
คิดว่าแบบไปบ่ได้คิดว่าสิเมาะๆ
โอ้ย
อีเอิญน่ะเดิน
แมะๆนะ
ออกมาได้แล้วมันก็
เป่า บัดคักๆนะจะเป่าน้ำผู้ใด
<laughs> <laughs> ผูกแล้ว
บัดคักๆนะมึงได้เป่าน้ำอยู่
มึงมึง
โอ้ยสิว่าแต่เป่าน้ำหยังอีพ่อจนหายน้ำก็คือ
ลองมึงกัดตองเด้งมันน่ะ
อืมก็
เขาเอิ้นกัดหยังเกาะ ตวน
หางกล้วย
กัดก่อน
หางกล้วยน่ะ
จักแหล้วก็ลืมเนาะก็ย่างไปแถวสวนก็สิกัดสิแหนอยู่ก็บ่จักแหล้วก็บ่รู้เนาะ
โอ้ย เออ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าคันลูกให้กันน่ะแม่กัดหางตอง
ก็มีแต่หมากมุกอยู่หั้นก็สิกัดแหน่ก็บ่จักแหละ
อืม แล้วก็เขาว่าบ่ให้ลอดหัวลอดฮาว
โอ้ยมันก็เก่งมันรอดแล้วบ่ว่าแต่รอดแล้วฮอดคานพู้นแหละ
จั่ง อืม อืม
หมีไปก้มคานบ่ได้ก็เอาทางหลังลอยไปทางหลังออกไปหาหน่อไม้ไปหาหน่อไม้ไล่อยู่อั่นหลักสาม
อะ
ทางท้องมันหมีบ่ได้ก็นอนคานเอาทางหลังถูออกไปสิสารพัดแต่สิเฮ็ดแหล้ว
โอ้ย คือกันหั้นแหละ ม่านบักแทกแฮ่งเต็กจนขี่รถไถจนได้
เทคโอนเงินมาให้มึงเท่าไหร่คะ
จนได้เอง ไผ
เทคนะ
บ่
ไปตามหาบัญชีขาดกี่แม่นะเถอะ
ว่าผู้สาวสิโอนให้เพิ่นว่า
อืม
ผู้สาวน่ะอยู่ไทยพู้น ผู้สาวหลักสามสิบห้า เมียแม่สมอย
มีผู้สาวหลอกแล้วหมอ
เพื่อทำตัวแล้วกัน
สาวตั๋วบ่ ย้านหัวมัน
เอาไป
อุ้ยเพิ่นไปเก่งกูหมู่เนาะไอ้กูหมู่นะ
มันเฮ็ดแนวใดตะเขา
ไปญาติของเขาเลยเกินยุ่นใส่เขาหนีใส่เขา
ตาย แล้วจั่งเฮ็ดแนวนั้นลูก
ในน้อยกัน
หือ คือเก่งแท้ลูก
ห้องกากีกากีอยู่จุดพาโป๊กมา
หือ แล้วจั่งไปเฮ็ดตะเขา เอาเอาเอาย้านกู อืม อืม เขาทานข้าวผัดให้บ่น่ะ
เออ
โอ้ย กฐินก็ได้กล่องหนึ่ง
พี่โปะเนี่ย
อืม ได้กล่องหนึ่งกินกับพ่อคนละครึ่ง โอ้ย เขาคือให้มาน้อยแท้เด้ ให้จักสองกล่องก็บ่
ไปใส่
มันยากกินกับพ่อ พ่อก็หิวพี่น้องเอ้ย คือว่าหั้นแหละ เมียบ่ได้เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ให้กินแล้วก็หิว
มามา
อืม เป็นหยัง เฮ็ดกินเองจักแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดให้ก็มีแต่ปิ้งกบกับปิ้งปลากับต้มมาม่าเฮ็ดให้เมียก็กินมาม่าสองมื้อแล้ว
เออเออเออนะเอื่อยนะ
อยากเฮ็ดหยัง อยากนอนบ่
นอนบ่แห้งเอาไปโรงเรียน
อืม เออมันมัน
ใช้หมูเด้
มันให้มึงอุ้มเนาะ
หมูเด้ลูกอีหลาไปเฮียนอยู่ใช้หมูอยู่พูน
จินว่าซั้น เว้าจินก็เป็น
หลาไปเฮียนบ่
โอ้ยโอ้ย
บ่ไปอีกเลย
อะ
โอ้ยดื้อหลาย
จินว่าซั้น
พอดีแล้วในครูก็สิสั่งให้กลับ เมื่อเฮือนหลดเมื่อเฮือนหลดแล้ว
ให้ครูมาแล้ว
ผู้หนึงค่ะ
จินว่าซั้น กันคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ